เด็กเล็กเด็กโตร่วมงานวันเด็กแห่งชาติอบต.พลูตาหลวงอย่างคับคั่ง วันเสาร์ที่ 11 มกราคม 2568 นายอมตะใคร่ครวญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพลูตาหลวง เป็นประธานเปิดโครงการวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ขององค์การบริหารส่วนตำบลพลูตาหลวง ณ บริเวณโดมองค์การบริหารส่วนตำบลพลูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เพื่อให้เด็กในวันนี้เป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าที่มีความพร้อมทั้งสุขภาพร่างกาย สติปัญญา จิตใจที่ดีงาม รวมถึงการดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพ เพื่ออนาคตที่ดีทั้งของเด็กและของประเทศชาติ ซึ่งเป็นหน้าที่ของทุกฝ่าย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ ทั้งในส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น เพื่อที่จะช่วยกันพัฒนาให้เด็กนั้น สามารถเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง และเติบโตอย่างมีคุณภาพนำพาประเทศชาติฟันฝ่าอุปสรรคท่ามกลางสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ตามคำขวัญวันเด็กแห่งชาติ ของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ได้แก่ทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง โดยมุ่งหมายให้เด็กและเยาวชนทุกคนได้ตระหนักถึงคุณค่าของตนเองและเรียนรู้ทุกๆโอกาสที่เข้ามาในชีวิต สามารถเลือกที่จะคิดเลือกที่จะทำและเลือกที่จะวาดอนาคตของตนในแบบที่ต้องการ เพื่อสร้างคุณค่าและความภาคภูมิใจให้แก่ตนเอง ครอบครัวและสังคม มีความเชื่อมั่นในตนเอง พร้อมทั้งนำโอกาสและประสบการณ์ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตและพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นต่อไป โดยมีการแสดงด้านหน้าเวทีของเด็กๆนะคะ มีการมอบทุนการศึกษาของรางวัลของขวัญต่างๆมากมายค่ะ มีอาหารเครื่องดื่มเครื่องเล่นต่างๆ โดยมีผู้ปกครองนำเด็กเล็กเด็กโตเข้าร่วมงานในวันนี้เกือบ 2,000 คนทีเดียวค่ะ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน